สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาห่อขนมสามเหลี่ยมหรือขนมเทียนไส้หวานนั่นเอง ค่ะ งานบุญเข้าพรรษาออกพรรษาหรือบุญเดือนสิบนะคะ ก็จะห่อขนมสามเหลี่ยมกันนะ ค่ะ ก็จะมีมะพร้าวทึนทึก หรือถ้าใครไม่มีมะพร้าวทึนทึกก็มะพร้าวแกงได้เลยค่ะ ซื้อที่ตลาดนะคะ ค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว น้ำมันถั่วเหลือง น้ำตาลทรายแดง งาคั่ว เกลือ ใบตอง ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ส่วนงาให้เรานำไปคั่วให้ออกสีเหลืองทองเข้มแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำไส้เลยค่ะ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลเขาจะเข้มนะคะ สีเหลืองเข้มนะ เพราะว่าเราจะเอาสีเขานะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาจนน้ำตาลละลายเป็นน้ำแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่มะพร้าวลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นเกลือค่ะ ผัดให้น้ำตาลแล้วก็มะพร้าวเข้ากันค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ ค่ะ พอเขาแห้งแล้วเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เข้ากันดีแล้ว แล้วก็แห้งดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ต้องผัดให้แห้งเลยนะคะ เนี่ยแห้งแบบนี้เลยนะ ค่ะ จากนั้นพอแค่นี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนำงาลงไปค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ งานี้คั่วแล้วนะคะ ค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ รอให้เย็นค่ะ รอให้เย็นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใช้น้ำร้อน เอ่อ นวดแป้งนะคะ เราก็จะเอาแค่ร้อนนะ ไม่ต้องเดือดนะคะ เอาแค่ร้อน เอาแค่ตรงข้างๆนี้เขาเดือดเล็กน้อยก็เราก็จะพอเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะพอเลยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเทแป้งลงในชามผสมค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ จากนั้นทยอยน้ำอุ่นใส่ค่ะ ใส่ไปคนไปนะคะ ใส่น้ำอุ่นเพื่อที่เวลาเรานำไปนึ่งแล้วเขาจะได้ไม่พองขึ้นมานะ ใบตองก็จะอยู่คงรูปทรงเดิมนะคะ ใส่ไปคนไปค่ะ ต้องเป็นน้ำอุ่นนะคะ เวลาเรานำไปนึ่งแล้ว เขาจะได้ไม่พองขึ้นมานะ ใบตองก็จะยังคงรูปทรงเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆนวดไปค่ะ คนไปนวดไปใส่น้ำอุ่นไปค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้มือนวดแล้วนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะน้ำอ่ะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเขาจะเหลวไปนะ ใช้มือนวดค่ะ นวดไปเติมน้ำไปนะคะ ค่อยๆเติมไป ค่ะ เราก็นวดมาจนเนื้อแป้งเขาเนียนแบบนี้แล้วนะคะ จนเนื้อแป้งเขาเนียนแบบนี้แล้ว แผ่ออกมาก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำใส่ถุงไว้นะคะ จะได้ไม่แห้งนะ แป้งจะได้ไม่แห้ง โดนลมจะได้ไม่แห้งนะ นำใส่ถุงพลาสติกผูกปากไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปั้นไส้นะคะ ปั้นไว้ค่ะ ไส้เย็นแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นก็พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเตรียมถาดมานะคะ เทน้ำมันลงค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เพราะว่าเราจะวาง เวลาเราห่อเสร็จแล้วเราจะวางขนมไว้ในน้ำมันนะคะ เวลาไปนึ่งแล้วจะได้ไม่ติดใบตองนะคะ ค่ะ จากนั้นทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นก็จะมาเตรียมตัดใบตองค่ะ ใบตองนี้ความกว้างเจ็ดนิ้วนะคะ พับครึ่งค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดค่ะ ตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราแบ่งแป้งออกมาทีละน้อยนะคะ จะได้แป้งจะได้ไม่แห้งนะ แบ่งแป้งออกมาทีละน้อย จากนั้นเราก็จะมาห่อค่ะ ถ้าเราอยากได้ลูกเท่ากันให้เราชั่งน้ำหนักนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นั้นวางไส้ค่ะ ห่อให้หุ้มไส้ค่ะ ห่อแป้งให้หุ้มไส้เลยนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นวางแป้งลงในถาดที่เทน้ำมันไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นห่อค่ะ ใบตองที่ตัดไว้นะคะ ทำเป็นกลวยค่ะ พับลงมา พับลงมาแบบนี้ จากนั้นใส่ขนมลงไปค่ะ พับไปค่ะ กดลง พับ ให้เราบีบข้างๆนะคะ จัดทรง พับไปค่ะ พับข้างๆไป พับไป ประมาณนี้ค่ะ หงายขึ้นมา พับตรงนี้มาตรงนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พับมาค่ะ เอาลง เอาปลายเขาสอดลงไปตรงนี้นะคะ สอดปลายลง เราก็จะได้แบบนี้ จัดทรงได้ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นก็แบ่งแป้งมาค่ะ แผ่แป้งออกค่ะ ประมาณนี้นะคะ วางไส้ลงตรงกลางค่ะ นำแป้งหุ้มห่อหุ้มให้มิดเลยนะคะ ห่อให้หุ้มเลย ค่ะ จากนั้นคลึงแป้งให้กลมค่ะ แค่นี้ค่ะ วางลงในถาดน้ำมันค่ะ กันไม่ให้เขาติดใบตองนะคะ น้ำมันนี่เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ค่ะ จากนั้นนำใบตองขึ้นมาค่ะ เราเอาตรงปลายแข็งนะคะ ทำเป็นกลวยนะ แบบนี้ค่ะ ให้แหลมแบบนี้นะ จากนั้นวางขนมลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้น ค่ะ ใบตองนี้เราใช้ใบตองใบเดียวนะคะ ไม่ได้ซ้อนใบตองนะ ค่ะ จากนั้นม้วนไปข้างหลังค่ะ จัดทรงค่ะ ม้วนไปข้างหลัง ใช้ใบตองใบเดียวก็จะประหยัดใบตองนะคะ ใบตองแพงค่ะ ม้วนไปค่ะ จากนั้นก็พับตรงที่ส่วนเกินนี้เข้ามาค่ะ พับส่วนเกินเข้ามา จากนั้นนำปลาย พับมา แล้วมาสอดลงตรงนี้นะคะ ค่ะ สอดลงไปค่ะ สอดเข้าไปให้ลึกหน่อยนะ เวลานำไปนึ่งจะได้ไม่คายออกนะ จัดทรงค่ะ เราก็จะได้สวยๆแบบนี้เลย หลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำไปนึ่งค่ะ จากนั้นให้นำมานึ่งค่ะ พอน้ำเดือดแล้วให้เรานำมานึ่งนะคะ นึ่งไฟกลาง สี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะยกลงค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ หลังจากที่อุ่นตัวลงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาชิมกันค่ะ ต้องใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ เวลานึ่งนะ นี่เขายัง ร้อนๆอยู่นะคะ ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่นะ ดูไส้ข้างในค่ะ ไส้ข้างใน เหนียวนุ่มค่ะ แป้งเหนียวนุ่ม ไส้ข้างในก็หวานกลมกล่อมพอดีค่ะ เค็มๆหวานๆ มันๆ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขนมสามเหลี่ยมหรือขนมเทียนไส้หวานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ